รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ศึกสิบสองราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนวันนี้ลือต้องลับฝีปากให้เลเล
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผู้ร่วมศึกโอ้โหปากทุกคนน่ากลัวหมดเลย
อ๋อางคนปากของบางคนไปอยู่ที่เท้า
เออบ ยัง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 ไม่ได้อยู่แต่หลังจากนี้อาจจะมีย้ายไปอยู่บ้าง
โอเคโอเค
เพราะว่าเป็นการปะทะกันระหว่างผู้หญิงปากร้ายและผู้ชายปาก
ปากจัด
เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันที่น่ากลัวที่สุดของการร่วมศึกกันเพราะว่าแต่ละคนน่ากลัวมาก
ครับผมน่ากลัวมากนี่ไม่ได้เรื่องฝีปากนะครับเรื่องสภาพร่างกาย
เออพี่ลิงคะหนูอยากให้เปิดแอร์หน่อยได้ไหมคะร้อนมากเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
ก็ชุดแอร์เนี่ยมันหนาวทำไม
เดี๋ยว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 มันมาคู่กันเหรอ
ใช่ค่ะพี่หนูแหม่มน่ารักไหมคะ
ผมขอเคลียร์กับคนของผมก่อนได้ไหมครับ
เชิญค่ะเคลียร์เลยค่ะ
ทำอะไรไม่เกรงใจรอยสักเลยเนี่ย
ต้นหอมอยากมีแมวคู่กันน่ารักดีค่ะ
ถามไหมว่า อยากน่ารักด้วยไหม
ตอนแรกก็ดูหน้าเกรงขาม
ครับผม
นะมีรอยสักใส่เสื้อ
อ่าเท่ๆนะ
ดูน่ากลัว
ครับ
พอมึงแต่งตัวนี่หมดสภาพเลยทั้งเลย
ตัวอะไรมันคือตัวอะไรที่คุณแต่งมา
อะไรนะครับ
กระต่ายน้อยค่ะ
กระต่ายน้อย
ถามหนูหนูเป็นคนเลือกค่ะ
ไอ้นึกว่าตัวเอง
แต่ตัวแบบ mix and match คือแมทนี้แมทเดียวแมทหน้ากูก็ไม่เอา
ไม่แต่งแล้ว เอาอย่างนี้รีบเล่นนะ เพราะวันนี้เขาต้องรีบไปงานแต่งเขา
เออใช่
รีบเล่นเกมเลยนะ
อาจารย์บอลอาจารย์บอล
ใช่ไปรีบเล่นประจำที่
ครับผม
ประจำที่เปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้จะถูกแทงข้างหลัง
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
พี่มัมตอบว่าตอบว่าราศีธนูค่ะทำไมเป็นพี่แท็กล่ะคะเออแล้วจับ
ความจริงต้องเป็นต้นหอมมากก่อนที่โดนแทงข้างหลังเพราะว่าต้นหอมเนี่ยจะถูกมือที่สามเนี่ยเข้าไปพันพวงอยู่กับแท็ก
เดี๋ยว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 แล้วทำไมคุณไม่ตอบต้นหอมไปเลยคุณไปตอบราศีธนูทำไม
เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวเนื่องกันจะโดนแทงข้างหลังเพราะฉะนั้นเธอจะโดนแทงข้างหลัง คนที่ถูกแทงคือแท็กแต่คนที่ปวดคือเธอ
เสียงนุ่มเลยเสียงนุ่มๆ
ไม่เดี๋ยวสิ
คนที่ถูกแทงคือแท็กคนที่เจ็บปวดคือเธอ
มาดูสิครับคุณพี่ร้านดอกไม้
ครับ
ผัดไทยตอบว่าราศีพฤษภค่ะพี่แจ็คค่ะ
ถ้าอธิบายก็ไม่ยากนะคะเขาโดนอยู่แล้วค่ะตอนนี้แล้วก็น่าจะต้องอีกยืดเยื้อยืดยาวค่ะน่าจะเป็นน้องแจ็คแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เขาเต็มรอบตัวเขาไปหมดเลยค่ะตอนหลังแจ็คตายแล้วแจ็คก็ฟื้นได้แล้วแจ็คก็ตายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต่อภาคสอง
นี่เขาบ่นอะไรอ่ะ เขาให้วิเคราะห์นี่มาบ่นอะไรเนี่ยตั้งแต่มีร้านอาหารนี่ไปใหญ่แล้วนะ
ร้านอะไรร้าน
ร้านอาหารญี่ปุ่น
ร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ
ร้านอาหารญี่ปุ่น
ชื่อว่า
ชื่อกรีนิชอร่อยมากให้
พูดถึงอาหารญี่ปุ่นสั่งแซลมอน
แล้ว
ไม่มีค่ะ สั่งอุด้งร้านไม่ได้ขายค่ะแล้วมันญี่ปุ่นยังไงอะฮะ
ขายแต่
กะหรี่ปั๊บ
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่
ประเภทแกง
ข้าวแกงกะหรี่หมูทอด
ร้านเปิดกี่โมงนะ
สิบโมงครับ
ร้านเปิดสิบโมงปิดกี่โมง
สิบโมงครึ่งค่ะ
เปิดแค่ครึ่งชั่วโมง
อ่ะพี่มิกค่ะพี่มิกพี่มิกพี่มิกตอบว่าราศีราศีเมถุนค่ะน้องเมจินะคะ
ทำไมครับ
ทำไม
ราศีเดียวกับเบนซ์เลยพูดง่ายๆแล้วเบนซ์จะโดน
อ้าวเบนซ์จะโดน
มันคือเหมือนกับเวลาที่เขาทำงานเบนซ์จะเป็นคนที่ปล่อยค่อนข้างที่จะปล่อยง่ายบางทีไม่รู้ตัวหรอกว่ามีคนมาแทงข้างหลังโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วเขาก็จะแบบปล่อยไปเถอะไม่เป็นไรหลายๆครั้งที่เราจะบอกว่าเออการที่ปล่อยไปมันก็ดูเป็นพระเอกดีเนาะแต่ว่าบางทีก็เลยเปิดโอกาสให้คนอื่นมาแทงข้างหลังอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นมากกว่า
โดนหักหลังโดนอะไร
ใช่ก็ตอนแรกจะจะเลือกพี่มัมแต่พี่มัมหันมากระซิบบอกพี่ทุกวันอยู่แล้ว
เอาคนละเรื่องเดียวกันแล้วละมั้งหนุ่มมิกดูสิพี่มัมถึงกับมึนเลยแต่คุณผู้ชมครับไม่ต้องงงนะครับแต่ต้องตั้งสติให้ดีๆเพราะช่วงหน้าจะมาบอกว่าใครกันหนอจะถูกแทงข้างหลังและต้องระวังตัวช่วงหน้า